เราทุกคนปรารถนาจะมีความยินดีและชีวิต เป็นความปรารถนาที่ศักดิ์สิทธิ์และเหมาะสม เพราะพระเจ้าทรงสร้างเรามาเพื่อความสุข แต่ในการหาความสุข เราแยกพระคริสตเจ้าผู้ถูกตรึงกางเขนออก เพราะพระคริสตเจ้าถูกตรึงกางเขนเป็นภาพคล้ายความเศร้าโศก ความทรมานและความตาย เราเรียกหาพระคริสตเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพที่เป็นภาพคล้ายสันติสุขด้วยความยินดีและชีวิต เราคิดถูกแล้วที่จะเลือกพระผู้ทรงกลับคืนชีพ แต่ต้องเข้าใจว่าการกลับคืนชีพแยกจากไม้กางเขนไม่ได้ การกลับคืนชีพได้ชนะความตาย เหตุว่าพระคริสตเจ้าผู้ทรงรุ่งเรืองจะแยกเราจากพระคริสตเจ้าผู้ถูกตรึงกางเขนไม่ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้น ศิษย์ที่ปรารถนาลิ้มรสความยินดีของการกลับคืนชีพ จะยอมรับไม้กางเขน พระอาจารย์ต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อเกิดมีชีวิตใหม่ฉันใด ศิษย์ที่ปรารถนามีประสบการณ์ในความปรีดาปราโมทย์ของพระเจ้าของตน จะหลีกเลี่ยงไม้กางเขนไม่ได้ฉันนั้น แต่ต้องต้อนรับไม้กางเขนเมื่อปรากฏในชีวิต